พวกเราจะทำผลงานให้ดีที่สุดมาฝากทุกๆคนครับ วันแรกของน้องๆมันไม่ง่าย ได้เข้ามาแข่งขันในทัวร์ระดับประเทศไม่มีใครเล่นได้ 100% หรอกครับ
จะปิดเกมนี้ทันทีครับผมแล้วโอ้โหเข้าไปโถมปุ๊บหายทันทีครับแน่นอนครับว่าในซีรีส์นี้ดีแท็กทารอนอีสปอร์ตครับเป็นฝ่ายได้แต้มไปครับผม
Valencia CF นะครับก็ได้แค่1เกมเท่านั้นนะครับ
ช่วงแรกก็กดดันนิดนึงครับหลายๆจังหวะมันไม่เข้ากันสักเท่าไหร่
Valencia อาจจะไม่ใช่ทีมที่เก่งตั้งแต่เริ่มฟอร์มทีมนะครับแต่ผมเชื่อว่าผมจะเล่นได้อย่างสบายใจมากกว่าครับ
ถึงจะฟอร์มทีมกันได้ไม่นานแต่ผมว่าทุกคนในทีมสู้กับคนที่แข่งมานานได้สบายๆ
ก็เล่นไปเรื่อยๆตามเกมอะครับเล่นจนเข้ากับทีมเมื่อไหร่เดี๋ยวฝีมือก็มาเอง
และแฮมเข้ามาเคาะหนึ่งทีอัลมอนพีติดอยู่ท่ามกลางวงล้อมเบสแล้วสมิชันยืนแล้วแทงสวนได้กันกัดด้วยครับอัลมอนพีจอดนี้แล้วจะเอาลงหรือเปล่า
รีอิงอโบครับกดมาชุบชีวิตตัวเองครับโอ้และไป skill ต่อจากด้านหลังครับโดยตัวของนูนูที่กดแอสเซนครับแล้วเข้าไปไหลได้1ครับอัลมอนพีไหล2แล้วฮะยีบชุดนั้น1วินาที
ยังไม่หมดฮะ
กำลังจะมาเหลือรถคันหนึ่งนะต้องเคลียร์ออกแต่ไม่ทันครับ Valencia CF ก่อนครับตีไข่แตก
ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะชนะทีมใหญ่ๆที่เขาปั้นกันมานานแต่พอได้ลองสู้ก็รู้สึกว่าสู้ได้ว่ะเลยเริ่มมีความมั่นใจในแมตช์ถัดๆมา
ผมว่าไม่จำเป็นต้องเล่นเพื่อจะโชว์คนดูครับหรือว่าโชว์ใครเลยครับผมอยากให้ทุกคนเล่นกันเป็นทีมเล่นด้วยกันชนะก็ชนะด้วยกันแพ้ก็แพ้ด้วยกันครับ
ในช่วงกลางซีซั่นก็ได้เห็นพัฒนาการของทีมที่ชัดเจนขึ้นมากยิ่งในแมตช์ที่เจอกับ EVOS ทั้ง2รอบทีมมีความมั่นใจและกล้าเล่นมาก
ไปเปอร์ผลักออกยังเก็บได้ในสถานการณ์1-3 1-4 ดับเบิลไปครับสวนกลับมาจังหวะนี้นอนหนันครับเอาตัวหน้ากำแพงแต่คนฟรีคือพี่ชูครับตีอยู่ด้านหลังยิงอยู่ด้านหลังครับไปเปอร์เข้าไปรับดาบอามันพีเข้าไปรับสวนและเป็นการ reverse sweep กลับมาของ Valencia CF Esports ครับ
ก็ไม่ได้กดดันมากเท่าไหร่ในการแข่งขันทุกๆแมตช์ครับ
ยกขึ้นมาไม่มีล้างครับเข้าไปหัวไล่หัวไล่ตีอยู่นี่รอนะพิกเกอร์มาไล่ก่อนครับรายการตีอยู่กลางล้อไปเปอร์ไปคัดทางด้านหลังตรงนี้
อย่าไปหยองเราสู้ได้ทุกทีมแน่นอน
เข้ามาคุณไอบิดก่อนหลบออกไปทางด้านขวาได้สวยงามเสริมพิชูแล้วเก็บไปเรียบร้อยเป็นเอสอีกหนึ่งครั้งแล้วคีบไหลเข้ามา
ปิดเกมได้ครับ 3-0 เอาชนะแชมป์เก่าไปได้ครับ
เมกาคิวไหมล่ะเมกาคิวยังมีเวลาอยู่ครับแต่ดูการยิงของ
เมกาคิว
จากอาร์มอนพี
ผมเชื่อว่าพวกเราสู้ทุกทีมได้สบายๆอยู่แล้ว
แล้วช็อกตามมาตรงนี้ไปเปอร์โดนจับคนช้าหนึ่งนายโดนป่าไปเป็นทูดาเมตามมาละหันกลับมาจับไปหนึ่งที
สวย
แล้วกลับมาได้อีเลสตาลงไปแทนครับแต่ตามเข้ามาต่อเพื่อจะเล่นกับเพื่อนแต่ว่ากลายเป็นว่าเหมือนจะไม่รอดครับยกขึ้นมาตรงนี้ก็จริงแต่โดนคนน้อยกว่าแต่ได้ไอ้บอสโตมาตรงนี้ก็ต้องถอยมาก่อนเลือดโลมากๆจากทางฝั่งของที่ทารอนครับไปแต่ช็อกมาตรงนี้โดนโทนี่
สวยมากไปเปอร์
แล้วติดอยู่กลางวงล้อมทางไอ้บอสโตครับอะไรครับด้านหน้าเหมือนโดนจับคนช้าหนึ่งนายแล้วโดนพอท่อมาตรงนี้มีล้างหรือเปล่ากดตัวแข็งเพื่อเอาตัวรอดไปก่อนทางฝั่งไปเปอร์ด้านหลังนอนนันไปล้วงมาจังหวะหนึ่งได้แล้วในทีซีมาแอลมอนพีเรียกว่ายิงกระจายโดนดึงเข้ามาแต่ไม่เป็นไรครับกดด้านมาฟอนมาแล้วสวนกิ้งสวนไปด้านหลังครับยิงแต่ล่างโทนี่ตรงนี้
เป็น quad kill อัลมอนพีเลยครับจะปิดเกมได้หรือเปล่าครับพนักงานวิ่งเข้าไปเคาะแล้วจังหวะนี้ครับลุกมาได้ก่อนเกิดสำหรับโทนี่แล้วตีบ้านแล้วจังหวะนี้เป็น Valencia CF Esports ทำได้ครับ
รอบเพย์ออฟทีมเราก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเราก็เชื่อใจกันแล้วก็เล่นอย่างเต็มที่สุดท้ายถึงจะแพ้แต่เราก็จะไม่เสียใจในวันนั้นหรอกครับเพราะเราได้ทำเต็มที่แล้วครับ
จริงๆก็ถึงเป้าหมายที่เราคาดหวังไว้ตั้งแต่แรกแล้วที่เราสามารถเข้ารอบเพย์ออฟได้แต่ที่เกินคาดคือเราสามารถชนะทารอนและสามารถไต่ไปถึงอันดับ 3 ของทัวร์นาเมนต์ได้ผมเชื่อว่าทีมเรายังไปได้ไกลกว่านี้อีกแน่นอนรอดูกันได้เลยครับ